โอ้ย
สั่งยำมะม่วงมาค่ะทุกคน
เยี่ยม
แล้วก่อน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 
อร่อยค่ะไม่เก้ง
น้องบาสได้อะไรมา
ยำมะม่วงค่ะอร่อย้มากนะคะ
โอ ย น่าอร่อยจังเลย
อื
อื
ม
ม
อร่อยมาก จะอยู่หน้าบ้านเลย อร่อยมาก
เอานี่ได้ละคนทาเงินนึกว่าเต้
เนี่ยนี่
ปทาอยู่นี่ปะ
เข้าโมโหว่าโต้ทาแล้วเข้ากะลี่ล่า
เพิ่นก็สิเอาไปกะ
นี่ได้สตางค์นี่เขาโอนมาเป็นไหนตู้ที่โอน วันนี้มากินยำมะม่วงกันค่ะ
แม่เอามาบอกว่านะโจรมานะโจรมา
นาโจรอยู่ข้างหลังลูก นาโจรที่ไหนลูกนาโจร
เอามานะโจรนะโจร
ยำมะม่วง มาค่ะทุกคน ห้าสิบบาท
อันนี้ก็ นี่นามันเป็นอุบาทบอก ห้า
นี่
มาโจรมาเลย
มาค่ะ
สมาไหล อ้าวนั่ง
ยำมะม่วงไหม
เก่งลูก
กินด้วย
เรียกนะโจมากินไป
อืม สดๆเลย
สดๆเลย กินเป็นไหมสดๆเลยอ่ะ
อืมกินยำหมกม่วงนะกันค่ะทุกคน อร่อย
น้องโคตรเผ็ดเลย
แซ่บๆจ้า
มาเด้อ
มาแล้วจ้ะมาจ้า
มาค่ะกินยำมะม่วงค่ะ
ขึ้นไปเลยนะคะขึ้นไปเลยนะคะแต่อย่าไปบังกล้องนะคะอยู่นี่แหละ
อย่าอย่าบังกล้องนะคะ
คุณไม่กินคุณอยู่นี่ค่ะคุณไม่กินค่ะ
อย่าบังกล้องนะคะ
ผมจะกินโอ้ย
กินหมกม่วงให้หมกม่วง
อะไรกิน
มามองนะ
เพราะท่านซวงอยู่นี่โอ้
ฮะ
ไปถ่ายรูป สองสองนิ้ว ทรายสามโลโลละร้อยเศร้า
หลบให้นาโจกินปะ หนูกินไม่ได้ให้นาโจกินปะ
โลร้อยเศร้าแม่ให้เงินไปร้อยหนึ่ง โอ้ยถ่ายเลย ถ่ายถ่ายไว้ซื้อนี่ต้องเอาเงินไปเอารูปด้วยนี่
ไหลเด้อฉันไหลเด้อ ฉันไหล
อ้าว
ที่มึงไงใช่ปะ
มันหายไปเอานี่
อืมมาจากสุรินทร์
ให้โจกิน
บอก
โลละร้อยเศร้า
เออ ได้เจ๊ไง
โทรโทรตาม
แม่มีคน
ตามมาดีก่อนมาดี
มีคนมาดูสองคน
กินยำมะม่วงจ้า แซ่บๆจ้าทุกคนแซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม
สดเลยติ
อืม
เลือกแมงบาสมากินยำ
อืม
โอ้ย
มะม่วง
ไปเอาน้ำมาให้อีหน่อย
กินดีๆหน่อยลูกมันหกใส่เท้า ป้า
เอาเอาน้ำเย็นมาให้อีหน่อยแล้ว
ไม่มีน้ำเย็นแล้วต้องไปสั่งน้ำน้ำหมดเออ
ฮะ บอก เอาน้ำก่อน
มาจ้า มาจ้ากินตำมะม่วงจ้า
มาเลย มากินยำมะม่วง
หอยกินยำมะม่วงหอย
จ้า
อร่อยอร่อย ทำไมดอกจัง อ๋อไปไหนมาจะไปเกาหลีเหรอดูแม่แม่เจ้าคือสิ่งแท้ โอ้ผู้สาวแม่เจ้าเป็นผู้สาวแล้วน่ะ
โอ้โหคุณน่าจะมีจานเนาะ
อืม
คุณน่าจะมีจานเราเนาะ
ช่วงก้าแมงกาบ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ท่านัผู้คอมเมนต์
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะกินยำมะม่วงกันค่ะทุกคน
ท่านผู้คอมเมนต์
กินยำมะม่วงจ้า
ไม่มีใครดู
ก็มีคนดูอยู่ลูก เขาดูหนูนั่นหนูอย่าไปจ้องมากนะลูก
โอเค
อยากกินสดๆอ่ะ
มีคนดูหนึ่งคน
ไม่อยากกินสดๆนะ
ใช่ หยดใส่หนูนะนี่
กินยำมะม่วง
จะเผ็ดอ่ะ เยี่ยมมะม่วง
อืม อร่อยมาก
ยำมะม่วง เอา เอาปวดไปไหนอ่ะ
คุณคะ คุณไปเอาจานมาไป
มาจานลูก
เป็นค่ะไป
ปวดก็จะ
คุณโต่งเลยนะคะคุณโต่งเลย
หูรีโมทเนี่ย นำพริกหน่อยใส่รีโมทให้ลูก เอาทิชชู่มาให้หน้าหน่อยลูกว่า
โอ้ไข่เราฮะ
thank you
รสชาติ
แห้งเราขั้นตอบแห้ง
รสชาติ
เอาเบียร์ไม่ได้ใส่อีกเนี่ยเบียร์
สะใจมากค่ะ
อืม แซ่บนัวจ้า
ยังไม่ทันได้ทายสักเนาะ
หนูไม่เผ็ดเลยมากินยำมะม่วง
โอ้
มากินที่เดียว
ทันได้ทายสัก ลงกับลงมาได้ทายทายตั้งสี่อืมเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหมแม่ แม่ เห็นไหม
มีอยู่บ่ มีบ่
กินยำมะม่วงแล้วจ้า
อ่านชื่อด้วยดิ
เจ้านี่แซ่บแซ่บ
เห็นไหมคะ
ใครสนใจโทรมาได้นะครับ เบอร์ ใช่เบอร์แล้วเนาะ
ใครสนใจสนใจ
ใครสนใจโทรตามนี้เลยนะครับ
ต้นท้อแม่เลย
ศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสอง
จนหน้าเจ็ดสอง
คนหน่อยกินบ่ได้หรอกค่ะ ถ้าทาไปสลักคนหน่อยเนี่ย กินบ่ได้หรอก ทำส่ง
มีมีแต่ลูกลิงจ้ะ
หกหน้าหกหลังเลยค่ะอืมขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ
อืม
สุดยอดอีหลีคนนี้นี่
มีลิงกินน้ำกับประมาณนี้แหละทุกคน
มันไม่ใช่ลิง
คนนี้นี่แบบ สุดยอด กินได้ทุกอย่างอันนี้ เห็นทากินกับหูแล้วค่ะ จะบ่ค่อยสวยงามปานใด <laughs>
เราไม่ได้สวยงามนะคะ
บูลลี่
อ้าวไม่ได้บูลลี่ค่ะ
บูเล่นะคะ
บูลลี่
เอาใจช่วยหน่อย กลางให้มัน
โอ้ภาษามาห้อง
อ๋อเอากระดาษทิชชู่มาลอง
เป็นจาน
น้องบ้านกินแล้วบ่เผ็ดบ่ ฮะ บ่เผ็ดบ่ นาโจ้
พอดี เผ็ดๆแบบนี้ละแซ่บ
แสบนะคะพี่น้อง
โอ้ยโจยโจยโจย
จืดมันก็บ่ได้รสชาตินะจ๊ะ
มากินกันจืดนะ
ถ้าจืดมันก็ไม่มีรสชาติ คนนี้มาทำมาทำท่านะคะมาทำท่าทำท่าเห็นกล่องเห็นเขาเปิดกล่องมามาทำท่า
เอามาออกกล่องได้ไหมไว้ไว้อีหลา
มาออกกล้องกันนะคะ
อีหลามาออกกล่องได้ไว้ไว้ไว้
อย่า
เฮ้ยอีหลาเฮ้ยอีหลาสวัสดีค่
สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีครับ
ะ
เนี่ยคนเก่ง
เนี่ย
มีแต่เก่งๆ
อีอีหลาคนนี้ละมักขยันออกกล่องก็น่ะ มักแห้ง
มันจะมีกุ้งแห้งให้ แล้วป้าแห้งบ่ละ
จ้ะ
ปลาแห้ง
ได้
แล้วปลา
ปลาแห้งปลาหวาน
แห้งนะคะ ปลาหวานแล้วก็ ยำมะม่วง
อีหลาผู้นี้บ่ได้ออกกล้องก็สิ
กุ้งด้วยนะ
ห้องไห้แน่อีหลาคนนี้นี่ขยันออกกล้องก็น่าน่าบ่ให้ออกก็สิเครียดห้องไห้
นะเอีย
ให้คนนี่นำไปก่อน ให้กินไปก่อนนำไปก่อน เอาเสร็จแล้วติให้คอยกินได้ยัง
โอ้ย ปวดชุด
กินได้หรือยังป้ากินได้ยัง
กินได้นะคะแกงเลย
ลืมรีโมท
แต่เรายังไม่อิ่ม
ไปดูหนังต่อ
เอ้าโอ้มันเรากลับมาเร็วจัง
อุใครกลับมา
น้องครับ
รับปิดแล้วก็ได้ละเพราะว่าเดี๋ยวนอนแน่นอนสิ
รัก
ได้ละออกก่อนเด้อจ้าเด้อ
รักเมื่อ มันกินกันนะคะ
คนมึงจะคน
หลายติเริ่มหลายแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่นะ
กินยำมะม่วงนำกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้องอุ้ย
มานั่ง
น้อง
ไม่อิ่มนะแม่
โอ้ยหยาดกันจังซี่เว้ย